ว่าไงคะคุณสายป่านวันนี้ คุณจะมาทำอะไรคะถ่ายวิดีโอ
ขอเต้นค่ะ
เต้นอะไร
เต้นเอาผู้แรงกับ
ไหนมาซ้อมสเต็ปสี มันชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อใบเตยค่ะเป็นกันแต่เจ้าตายอ่ะ
วันนี้มาเต้นอะไรหน่อยต้องซ้อมสี
กับอะไรเนี้ยค่ะ
ซ้อมสี
ร้องมาสิคะจะเต้นให้
อีป่านร้อง
เต้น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 
เด็กเสี่ยวจ้า อีบ้าจ้า
ไอ้เหี้ยมาเด็ก ตา ดวนมีหัวตาไหลเรื่องอ้อยโดนใจแม่ไหน
ขอเต้นฟรีสไตล์เลยค่ะ ฟรีสไตล์ค่ะ อีป่านเต้นค่ะ
รวยก็รักนะไม่รวยไม่รัก
ฟรีสไตล์ค่ะ
โอ้ยไม่ส่งผู้ชายไอ้โง่กันไอ้เนี่ย โอ้ยไม่ ใส่เกิบเพราะว่าทำไม